สวัสดีครับ พบกับช่างโรงกลึง .com ครั้งนี้เอากรณีศึกษาที่พบเจอในโรงงาน machining แห่งหนึ่งนะครับ มาเป็นเคสในการเล่าเรื่องให้กับเพื่อนๆชาวช่างกลโรงงานได้ฟังกัน ในการทำงาน CNC นะครับ หรือแม้แต่งาน manual ก็ตามนะครับ ในงานกัดเนี่ยนะครับ เราต้องวัด ความยาวของ tool นะครับที่โผล่พ้นออกมา ซึ่งจะเป็นระยะที่จะสามารถทำงานได้ลึก มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความยาวของ end mill หรือของ tool ที่โผล่ ยื่นออกมา จาก arbor จากในรูปนี้ก็คือความยาว LT นั่นเองนะครับ ความยาว LT ก็จะเป็นความยาวส่วนที่สามารถทำงานได้ลึก ยาวเท่ากับความยาว LT กรณีศึกษาที่ เราจะเล่าให้ฟังนี้ก็คือ นะครับในการทำงานชิ้นงานหนึ่งนะครับ มันต้องกัด ล่องหรือกัดบ่าลงไปลึกนะครับ ลึก ระดับหนึ่งนะครับ สมมุติว่ามีความลึกเท่ากับ LW ละกัน หากต้องการทำงานลึก LW นะครับ เราก็ต้องเซต ตั้งนะครับ จับ tool จับ end mill ให้มีความยาวมากกว่าความลึก LW นั่นเอง จึงจะสามารถทำงานได้อย่างปลอดภัย แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็คือพนักงานหน้าเครื่องตั้งความยาวของ end mill ออกมานั้นสั้น นะครับ ยาวน้อยกว่าความลึกที่จะทำงาน เมื่อเดินโปรแกรมไปที่ระดับความลึก1นะครับ ซึ่งเกินกว่าความยาวของ tooling นะครับ หัว arbor ก็จะไปชนกับผิวงานด้านบน ชน ตอนนี้ชนขณะที่ tool ดอกนั้นหมุนอยู่ด้วย arbor หมุนอยู่ด้วย ก็เกิดการครูดการเสียดสี ซึ่งทำให้ชิ้นงานเป็นรอยเสียหายขึ้นมานะครับ แล้วส่งผลให้ชิ้นงานนั้นเสียหายไปเลย แล้วก็ต้องเริ่มงานกันใหม่ตั้งแต่งาน ตัดเหล็กเตรียมก้อน ชิ้นงาน แล้วก็มาถึงกัดงาน กันใหม่ ยกตัวอย่างกรณีศึกษานี้ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกัน เพราะว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็มีโอกาสเกิดขึ้นกับ โรงงานทุกๆแห่งได้ ก็เลยเอามาเล่าให้เป็นกรณีศึกษา กันนะครับ เพื่อที่จะ เป็นประสบการณ์จากการฟังจากการดูตรงนี้ เป็นการป้องกัน การผิดพลาดในอนาคตได้ แล้วพบกันใหม่กับช่างโรงกลึง .com สวัสดีครับ